ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในประวัติของการ์ด Duel Dragon จาก Yu-Gi-Oh! 5D's เวอร์ชันมังงะกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันเหมือนเดิมนะฮะ ผมต้องปูพื้นฐานให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าพวกการ์ด Duel Dragon เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ การ์ด Duel Dragon เนี่ยจะเป็นซีรีส์การ์ดของมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างคล้ายกับมังกร อยู่ใน Yu-Gi-Oh! 5D's เวอร์ชันมังงะ Duel Dragon เนี่ยมีไว้ประกอบพิธีกรรมในสมัยโบราณ การ์ดเหล่านี้เป็นการ์ดที่มีพลังงานความมืดมหาศาลมากๆนะฮะ ถ้าหากผู้ใช้จิตใจอ่อนแอเมื่อไหร่ ก็จะถูกควบคุม ตามปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการ์ดเปล่าที่มีตราสัญลักษณ์ของ Crimson Dragon อาคากิริวหรือมังกรแดงนะฮะ ผู้ใช้ถ้าหากเป็นผู้ชายจะถูกเรียกว่าดิอักอุม ส่วนผู้หญิงก็จะถูกเรียกว่า Duel Sister นะฮะ มาเรามาเริ่มจากใบแรกของเราในวันนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Underworld Dragon Dragonecro นะฮะ หรือมังกรปรภพ Dragonecro คือ Duel Dragon ของอัศวินโครงกระดูกหรือลูทเกอร์กอดวิน พี่ชายของเล็กซ์กอดวินนะฮะ เกิดจากการฟิวชั่นของมอนสเตอร์เผ่าซอมบี้ 2 ตัว จะต้องมาจากการอัญเชิญฟิวชั่นก่อนนะฮะ มอนสเตอร์จะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้กับการ์ดนี้ ในช่วงจบ damage step ถ้าการ์ดใบนี้ต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่มีเลเวลดั้งเดิม มอนสเตอร์ตัวนั้นพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์และถ้าหากมอนสเตอร์ตัวนั้นยังคงหงายหน้าบนสนามนะฮะ อัญเชิญแบบพิเศษ Dark Soul Token มอนสเตอร์เผ่าซอมบี้ธาตุมืด เลเวลและพลังโจมตีจะเท่ากับค่าดั้งเดิมของมอนสเตอร์ตัวนั้นที่เราสู้นั่นแหละฮะ คุณสามารถควบคุม Underworld Dragon Dragonecro ได้แค่ 1 ใบเท่านั้น เอาง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือ Dragonecro เนี่ย ถ้าหากมันทำการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่มีเลเวลดั้งเดิมนะฮะ หลังจากที่จบ damage step แล้ว มันจะสามารถทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นน่ะพลังโจมตีเหลือแค่ศูนย์ได้นะฮะ และยังสร้างโทเค็นที่ก๊อปปี้ทั้งเลเวลและพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นมาให้เราด้วยนะฮะที่เป็นแบบดั้งเดิมทำให้เราสามารถใช้โทเค็นตัวนั้นน่ะตีซ้ำเข้าไปสู่ร่างต้นที่พลังเหลือศูนย์ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะสร้างความเสียหายอย่างหนัก แต่จุดอ่อนของ Dragonecro มันชัดเจนอยู่แล้วฮะว่าถ้าหากมันสู้กับมอนสเตอร์ที่ไม่มีเลเวลเมื่อไหร่อย่างเช่นมอนสเตอร์ Xyz หรือว่ามอนสเตอร์ลิงนะฮะนอกจากจะความสามารถไม่ทำงานแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่ามอนสเตอร์พวกนั้นได้ด้วย เพราะว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งของ Underworld Dragon Dragonecro ก็คือมันไม่สามารถฆ่ามอนสเตอร์ตัวอื่นได้จากในการต่อสู้นะสิฮะ ก็ต่อมาจะเป็นใบที่ 2 นะฮะ Underworld Corrupted Dragon Dragocultus นะฮะร่าง synchro ของ Dragonecro เนี่ยแหละที่มีความสามารถที่ร้ายกาจยิ่งขึ้น เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ธาตุมืด 1 ตัว กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner เผ่ามังกร 1 ตัวนะฮะ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ เมื่อการ์ดใบนี้ทำลายมอนสเตอร์ฝ่ายตรงข้ามจากการต่อสู้และถูกส่งลงสุสานนะฮะ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ การ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งใส่ monster คู่ต่อสู้นะฮะ ในช่วง Standby Phase ของเรา คุณสามารถเลือก monster อีกฝ่ายที่หงายหน้าอยู่ 1 ตัว พลังโจมตีจะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตอนนั้นเลยนะฮะ และถ้าหากทำสำเร็จสร้างความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้ามตามพลังโจมตีที่ลดลงของศัตรู ถือว่าเป็นการ์ดที่สร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่องและหนักหน่วงมากนะฮะ ถ้าหากทำลาย monster ได้แล้วเนี่ยก็โหซัดต่อได้อีกหนึ่งหมัดนะฮะ แถมทุก standby phase เนี่ยเรายังสามารถลดพลังโจมตีของ monster ศัตรูได้ 1 ตัวที่หงายหน้าอยู่นะฮะ และเอาไอ้ค่าที่ลดเนี่ยไปลด life ศัตรูด้วยนะฮะ สมมุติว่าถ้าหากศัตรูเนี่ยมีพลังโจมตีสัก 10,000 ใช่ไหมฮะ เราก็ลดไปครึ่งหนึ่งก็คือ 5,000 ก็เอา 5,000 นั่นน่ะลดศัตรูเข้าไปอีก โอ้โห เขาบอกเลยว่าเจ๋งมาก แถมการ์ดใบนี้มีพลังโจมตีถึง 4,000 นะฮะ ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ใส่ติด deck ซอมบี้ไว้เล่นๆ แบบขำๆได้อยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันก็ใช้ง่ายดี ถึงมันจะแบบว่าไม่ได้เวอร์วังอลังการแล้วถ้าหากมาใช้ในสมัยนี้ก็ตามนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นใบที่ 3 ของเราแล้ว นั่นก็คือ Heavenly Supreme Dragon Drago Ascension หรือมังกรเจ้าสวรรค์ Drago Ascension นะฮะ การ์ดของ Lex Godwin อีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือรุ่นน้องของ Osiris เนี่ยนะฮะ ไอการ์ดใบนี้เนี่ย เกิดจากการนำ monster tuner 1ตัว บวกกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะฮะ มาทำการจูนกัน หากการ์ดใบนี้มาจากการอัญเชิญ synchro นะฮะ จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 ต่อการ์ดบนมือเราในขณะนั้นนะฮะ ถ้าการ์ดใบนี้ที่คุณควบคุมอยู่ถูกทำลายจากการ์ดอีกฝ่ายและถูกส่งลงสุสาน ถ้าหาก monster วัตถุดิบในการ synchro การ์ดใบนี้ยังอยู่ในสุสานครบทุกใบนะฮะ คุณสามารถอัญเชิญ monster พวกนั้นทั้งหมดจากสุสานแบบพิเศษได้เลยลงสนามเรา แต่เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผล คุณสามารถใช้เอฟเฟกนี้ของมังกรเจ้าสวรรค์ Drago Ascension ได้แค่ turn ละครั้ง เรียกได้ว่าโดน nerf จากในของเวอร์ชันมังงะนะฮะ เพราะว่าของเวอร์ชันมังงะเนี่ย พลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้น 1,000 ต่อการ์ดบนมือเรา 1 ใบนะฮะ อันนี้มันเหลือแค่ 800 แถมถ้าหากมันจะโดนทำลายนะฮะ มันจะกลับเข้าไปใน Extra Deck ได้ถ้าหากเป็นในเวอร์ชันมังงะ อันนี้คือตายแล้วตายเลยไม่สามารถเรียกซ้ำได้เหมือนในมังงะ ก็ถือว่าเป็น Drago Ascension ที่กากลงมาหลังจากมาปริ้นใช้จริงนะฮะ ถือว่าไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 4 ของเรานะฮะ ก็คือ Purgatory Dragon Ogre Dragoon หรือมังกรแดนชำระ Ogre Dragoon นะฮะ เจ้าของคนปัจจุบันก็คือคิริว เกิดจากการใช้ monster tuner ธาตุมืด 1 ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะฮะ turn ละครั้งเนี่ยในระหว่าง turn แต่ละฝ่าย เมื่อคู่ต่อสู้ใช้ผลของเวทหรือกับดัก ระหว่างที่คุณไม่มีการ์ดบนมืออยู่ คุณสามารถทำให้การใช้งานนั้นไร้ผลและทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปเลย ถือว่าเป็น monster ที่สร้างมาเพื่อเล่นกับ deck Infinity เลยนะฮะ เน้นการทำให้แบบว่าบนมือเป็นศูนย์ไว้ก่อนเพื่อใช้เอฟเฟกได้ สมัยก่อนนะฮะ Ogre Dragoon นี่ถือเป็นการ์ดที่เก่งมากๆเลยด้วยเอฟเฟกที่แก้เวทกับดักได้ turn ละใบนะฮะ ลองคิดภาพว่าถ้าหากคุณเรียกมันมาบนสนามได้ถึง 3 ตัวแล้วเนี่ย อีกฝ่ายเนี่ยใช้เวทกับดักไม่ได้เลยนะฮะ ถือว่า เก่งจริงๆ แถมเรียกง่ายด้วย ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 5 ของเรานะฮะ นั่นก็คือ Machine Dragon Power Tool หรือมังกรจักรกล Power Tool นะฮะ เจ้าของคนปัจจุบันก็คือลูอา เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไป ในระหว่าง turn เรานะฮะ เมื่อการ์ดเวทสวมใส่ถูกใส่ให้กับการ์ดใบนี้ คุณสามารถ draw การ์ดได้ 1 ใบ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของจากมังกรจักรกล Power Tool ได้ turn ละครั้งนะฮะ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ turn ละครั้งในช่วง turn ของทั้งสองฝ่ายนะฮะ คุณสามารถเลือกการ์ดสวมใส่ที่ใช้งานอยู่บนสนามแล้วเนี่ยนำมาสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้ เอาแบบสรุปโดยรวมเลยนะฮะ Power Tool ในของมังงะเนี่ยจะแตกต่างจากของดั้งเดิมอยู่หลายจุด เช่นธาตุที่เปลี่ยนไปนะฮะ จากธาตุดินกลายเป็นธาตุมืดแทน แถมยังเสียความสามารถในการ search การ์ดเวทสวมใส่จาก deck ด้วยนะฮะ แต่ก็ทดแทนด้วยความสามารถที่ดีพอสมควรเลย นั่นก็คือสมมุติถ้าหากเราสวมใส่เวทสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้นะฮะ เราจะได้สิทธิ์ในการ draw การ์ด1ใบต่อ turn แถมสามารถเปลี่ยนการ์ดสวมใส่ใบอื่นที่สวมใส่อยู่แล้วให้กับการ์ดใบนี้ได้ด้วยนะฮะ ไอความสามารถนี้เนี่ยสามารถแย่งการ์ดสวมใส่ของฝ่ายตรงข้ามมาสวมใส่ให้เราได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มันก็จะ combo กับเอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าหากมีการสวมใส่ใส่เราใช่ไหมฮะ เราก็ได้ draw การ์ด1ใบ ถือว่าเป็นPower Tool ในเวอร์ชั่นที่พลิกแพลงกว่าเดิมนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเสียเอฟเฟกต์ search ไปแล้วก็ตาม ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 6 นะฮะ ควบคู่กันมาเลยนั่นก็คือ Fairy Dragon Ancient หรือมังกรภูต Ancient นะฮะ เจ้าของคนปัจจุบันก็คือลุกะ เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไป หลังจากที่ผลของการ์ดใช้งานเวทสนามถูกใช้งานใน turn ของเรานะฮะ ได้ draw การ์ด1ใบฟรีๆ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของมังกรภูต Ancient ได้ turn ละครั้ง turn ละครั้งอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะฮะ คุณสามารถเลือก monster 1ตัวที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บนสนามทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไป แต่การจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้จำเป็นต้องมีการ์ดเวทสนามหงายอยู่บนสนามก่อนนะฮะ สรุปก็คือชื่อมันสลับกันนะฮะ จาก Ancient Fairy Dragon กลายเป็น Fairy Dragon Ancient แทน ก็นี่คือน่าจะเป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งครับก็คือพูดชื่อสลับกัน และอีที่สลับกันอีกอย่างหนึ่งก็คือจากที่เป็น monster ธาตุแสงในเวอร์ชันดั้งเดิมกลายเป็นธาตุมืดในเวอร์ชันนี้นะฮะ แล้วแนวทางการเล่นเนี่ยก็ตรงกันข้ามกันอีกแล้ว คือตรงกันข้ามกันทุกอย่างเลย เพราะว่าไอ้ของเดิมเนี่ยมันจะเน้นแบบว่าเป็นการทำลายเวทสนามเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้มันต้องพึ่งพาเวทสนามเพื่อใช้เอฟเฟกต์นะฮะ เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกันแทบจะทุกอย่างจริง ๆ เลย ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 7 ของเรานะฮะ นั่นก็คือ Flaming Demon Dragon Red Demon นะฮะ หรือมังกรปีศาจอัคคี Red Demon เจ้าของคนปัจจุบันก็คือ Jack Atlas นะฮะ เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัวกับไม่ใช่ monster tuner 1ตัวขึ้นไป turn ละครั้งนะฮะ ในช่วง main phase ที่ 1 ของเรา คุณสามารถทำลาย monster ที่ทุกตัวเลยที่หงายหน้าบนสนามที่ตั้งโจมตีอยู่นะฮะ monster ตัวอื่นนอกจากการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn ที่สั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ ก็เรียกได้ว่านอกจากจะล่ำกว่าของเดิมนะฮะ ถ้าหากสังเกตก็คือร่างของ Red Demon ของมังงะจะล่ำกว่าเวอร์ชั่นของอนิเมะนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์มึงก็จะค่อนข้างตรงกันข้ามพอสมควรเลย ของเดิมก็คือหลังจากที่โจมตี monster ที่ตั้งป้องกันเสร็จไปแล้วนะฮะ มันจะทำลาย monster ที่ตั้งป้องกันทั้งหมดบนสนามอีกฝ่าย แต่นี่เฮียแกนะฮะ พอมาเป็นของมังงะเล่นระเบิด monster ทุกตัวที่หงายหน้าตั้งโจมตีแทนนะฮะ ถึงแม้ว่า จะทำให้มันเป็นผลข้างเคียงที่แบบค่อนข้างจะแย่อยู่ก็คือถ้าหากใช้เอฟเฟกต์นี้ไปแล้วเนี่ย การ์ดใบนี้เนี่ยจะสามารถโจมตีได้แค่ตัวเดียวใน turn นั้นนะฮะ ก็สมควรแล้วนะฮะที่จะถูกเรียกว่าราชันไร้ที่เปรียบผู้โดดเดี่ยวจริงๆ เพราะว่าถ้าหากคุณใช้เอฟเฟกต์นี้ไปแล้วคุณก็โดดเดี่ยวเลย เพราะว่าคุณตีได้คนเดียวนะฮะไม่แบ่งเพื่อนตี ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 8 ของเราแล้วก็คือ Jewel Demon Dragon Red Demon Abyss นะฮะหรือมังกรปีศาจอัคคี Red Demon Abyss นะฮะเกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner เผ่ามังกรธาตุมืด synchro 1ตัวนะฮะ Quick Effect คุณสามารถเลือกการ์ดบนสนาม 1 ใบของคู่ต่อสู้ทำให้ไร้ผลจนกระทั่งถึง End Phase turn นี้ เมื่อการ์ดใบนี้สามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูจากการต่อสู้ได้ คุณสามารถเลือก monster tuner ในสุสานตัวเอง 1 ตัว อัญเชิญแบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกัน คุณสามารถใช้แต่ละเอฟเฟกต์ของมังกรปีศาจอัคคี Red Demon Abyss ได้ turn ละครั้งนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่ยังใช้ได้จริงอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ด้วย Quick Effect ที่สามารถทำให้การ์ดบนสนาม1ใบคู่ต่อสู้เนี่ยไร้ผลจนกระทั่งถึง End Phase สามารถใช้ตัดจังหวะได้ดีเลยนะฮะ แถมได้ทั้งไม่ว่าจะเป็น monster เวทหรือกับดักคุณสามารถขัดได้หมดเลย และถ้าหากการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้นะฮะจากการต่อสู้ก็สามารถชุบ monster tuner ในสุสานเราฟรีๆในสภาพตั้งรับ 1 ตัวด้วยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 9 นั่นก็คือ Jewel Demon Dragon Red Demon Belial นะฮะ เป็นมังกรปีศาจอัคคี Red Demon Belial เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัว กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner เผ่ามังกรธาตุมืด synchro 1ตัวนะฮะ คุณสามารถสังเวย monster บนสนามตัวเอง 1 ตัว เลือก monster ที่ติดชื่อ Red Demon ในสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษได้ เมื่อการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายจากการต่อสู้แก่ฝ่ายตรงข้าม คุณสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster tuner 2ตัวที่เลเวลเท่ากันนะฮะ จาก deck 1 ตัวและจากสุสานอีก 1 ตัว ในสภาพตั้งรับได้ คุณสามารถใช้แต่ละเอฟเฟกต์ของมังกรปีศาจอัคคี Red Demon Belial ได้ turn ละครั้งนะฮะ ก็ส่วนมากนะฮะเบลีเอลเนี่ยที่จริงมันมักจะมาต่อหลังจากที่อบิสออกมาแล้วนะฮะก็คือเอาอบิสเนี่ยมาจูนต่อเป็นเบลีเอลแล้วก็สังเวย monster ตัวอื่นเนี่ยเพื่อชุบอบิสกลับมาอีกก็จะมีทั้งอบิสแล้วก็เบลีเอลเนี่ยอยู่บนสนามพร้อมกันนะฮะถือว่าเบลีเอลเนี่ยเป็นสายชุบสำหรับ Red Demon โดยเฉพาะนะฮะมันจะน่าปวดหัวมากๆถ้าหากคุณปล่อยมันไว้บนสนามและไม่รีบจัดการมันให้ไวที่สุด ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 10 ของเราแล้วนั่นก็คือ Jewel Demon Dragon King Red Demon Calamity นะฮะหรือราชันมังกรปีศาจอัคคี Red Demon Calamity เกิดจากการใช้ monster tuner 2ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner เผ่ามังกรธาตุมืด synchro 1ตัวนะฮะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro สำเร็จ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ จนกว่าจะจบ turn นี้ คู่ต่อสู้ไม่สามารถสั่งใช้งานผลของการ์ดได้ และการ์ดบนสนามของศัตรูก็ไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันนะฮะ คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้ผลของการ์ดที่มีผลต่อการใช้งานเอฟเฟกต์นี้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าปล่อยให้ Calamity มันลงมาแล้วแล้วเอฟเฟกต์นี้มัน active ไปแล้วนะฮะ คุณแก้ไม่ได้นะ ยังไงยังไงคุณก็ไม่สามารถใช้อะไรต่อได้แล้วใน turn นี้ ถ้าการ์ดใบนี้ทำลาย monster จากการต่อสู้ สร้างความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นหรือว่าดั้งเดิมของ monster ที่ถูกทำลายไปใบนั้นนะฮะ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เจ้าของควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วยการ์ดอีกฝ่าย คุณสามารถเลือก monster level 8 หรือต่ำกว่าธาตุมืด เผ่ามังกร synchro ที่อยู่ในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษได้ สรุปง่ายๆเลยก็คือนะฮะ เรียกได้ว่ามันเกิดมา เพื่อรีบปิดเกมนะฮะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ในตอนลงที่ร้ายกาจมาก ถ้าหากคุณไม่รีบขัดการอัญเชิญและปล่อยให้มันอัญเชิญสำเร็จนะฮะ นั่นก็คือถ้าหากมันอัญเชิญสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถสั่งใช้งานผลของการ์ดอะไรได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะบนสนามหรือที่ไหนก็ช่าง มันสั่งไม่ได้นะฮะ มันเหมือนกับว่าเป็นตัวปิดเกมตัวหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็นี่ก็เป็นร่าง Double Tuning ของ Red Demon ทางฝั่งมังงะด้วยนะฮะ และก็ขอบอกเลยนะฮะว่าถ้าหาก มันตายเนี่ยมันก็ยังไม่หมดมุกนะฮะ ตามที่ผมบอกไปถ้าหากมันถูกทำลายด้วยฝีมือของศัตรูนะฮะ มันจะยังสามารถเรียก monster level 8 หรือว่าต่ำกว่าธาตุมืดเผ่ามังกร synchro ที่อยู่ในสุสานตัวเองได้อีกหนึ่งตัว พูดง่ายๆก็คือมันสามารถชุบพวก Red Demon กลับมาได้นะฮะ ก็ยังมีร่างเล็กแถมมาให้ปวดหัวเล่นอีกหนึ่งตัว ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 11 นะฮะ Flash Gallad Dragon Stardust นะฮะ หรือมังกรประกายแสง Stardust เจ้าของคนปัจจุบันก็คือฟูโดยูเซนะฮะ เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัว กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไปนะฮะ turn ละครั้งนะฮะ ในช่วง turn แต่ละฝ่ายเนี่ย คุณสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าบนสนาม1ใบที่เราควบคุมอยู่ ครั้งเดียวใน turn นั้นนะฮะ การ์ดใบนั้นน่ะจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ด ถ้าหากเปรียบกับของเดิมแล้วนะฮะ ที่สามารถห้ามผลของการทำลายได้ทุกอย่างเพียงแค่สังเวยตัวเองทิ้งไป แล้วก็จะกลับมาช่วง end phase นะฮะ Stardust ร่างนี้เนี่ยสามารถป้องกันการ์ดอะไรก็ได้ที่หงายหน้าบนสนามเรา 1 ใบไม่ให้โดนทำลายแค่ 1 ครั้งนะฮะ ขอย้ำแค่ 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมองบางแง่มุมเนี่ยผมเลยคิดว่าความพลิกแพลงของการ์ดใบนี้เนี่ยมันไม่เท่าของเดิมนะฮะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้อะไรแบบไหนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันจะมีบาง combo ที่ Stardust ร่างนี้ร่างเดียวเท่านั้นที่พอจะทำได้ ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 12 นะฮะ นั่นก็คือ True Flash Gallad Dragon Stardust Chronicle หรือมังกรประกายแสงที่แท้จริง Stardust Chronicle นะฮะ เกิดจากการใช้ monster Synchro Tuner 1ตัวกับ monster Synchro ที่ไม่ใช่ Tuner 1ตัวขึ้นไป ต้องมาจากการอัญเชิญ Synchro turn ละครั้งนะฮะ Quick Effect คุณสามารถนำ monster Synchro 1ตัวจากสุสานเราออกจากเกม การ์ดใบนี้จะไม่รับผลของการ์ดใบอื่นจนกว่าจะจบ turn นี้ ถ้าหากการ์ดใบนี้ที่เจ้าของควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วยการ์ดอีกฝ่าย คุณสามารถเลือก monster เผ่ามังกร Synchro ที่ถูกนำออกจากเกม 1 ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงบนสนามได้ สรุปง่ายๆก็คือเอฟเฟกของ Stardust Chronicle นะฮะจะ combo กันระหว่าง 1 กับ 2 นั่นก็คือ 1 เอาเพื่อนออกจากเกมไปก่อนจากสุสาน 2 เลย เมื่อ Stardust Chronicle ถูกทำลายแล้วนะฮะ ก็จะอัญเชิญเพื่อนที่ออกนอกเกมกลับมาได้ที่เป็น monster เผ่ามังกร synchro นะฮะ ถือว่าต่อเนื่องกันเลย เพราะว่ายังไงซะไอตัวที่เอาออกเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก Stardust อยู่แล้วเมื่อเรา synchro เสร็จนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 13 นั่นก็คือ Sacred Garage God Dragon Stardust Shift นะฮะ หรือเทพมังกรประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ Stardust Shift เกิดจากการใช้ monster synchro tuner 1ตัวกับ monster synchro ที่ไม่ใช่ tuner 2ตัวขึ้นไป ต้องมาจากการอัญเชิญ synchro และไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้ ครั้งแรกนะฮะ เมื่อการ์ดแต่ละใบของเราที่ควบคุมอยู่จะถูกทำลายในแต่ละ turn ไม่ว่าจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ดมันจะไม่ถูกทำลายนะฮะ turn ละครั้งนะฮะ ในระหว่าง turn แต่ละฝ่ายเมื่อคู่ต่อสู้สั่งใช้งาน effect monster คุณสามารถทำให้การใช้งานนั้นไร้ผล ถ้าหากทำสำเร็จทำลายการ์ด1ใบบนสนามนะฮะ คุณสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกจากเกม เลือก monster level 8 หรือว่าต่ำกว่าที่เป็น Stardust Monster ในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษได้ ก็สรุปง่ายๆนะฮะ Stardust Shift เนี่ยมีความสามารถกันการทำลายการ์ดในแต่ละ turn นะฮะ พูดง่ายๆก็คือ ครั้งแรกถ้าหากการ์ดเราจะถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นแบบหมู่แบบเดี่ยวจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ดนะฮะ Stardust Shift เนี่ยมันจะกันให้ auto 1ครั้งต่อ turn เลยนะฮะ พูดง่ายๆก็คือเรามีประกันภัยนะฮะ1ครั้งต่อ1 turn ไม่ถูกทำลายแน่นอนครั้งหนึ่ง แถมยังสามารถห้ามการใช้เอฟเฟกต์ของ monster คู่ต่อสู้ได้ด้วยนะฮะ และถ้าหากห้ามสำเร็จทำลายการ์ดฟรี1ใบ เมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานก็สามารถนำออกจากเกมไปได้เพื่ออัญเชิญ monster ที่มีเลเวล8หรือว่าต่ำกว่าที่เป็นพวก Stardust นะฮะ อัญเชิญแบบพิเศษออกมาเลย 1 ตัว ถึงแม้ว่าถ้าหากเทียบโดยรวมกับลูกพี่อย่าง Shooting Quasar นะ ผมยังให้ Shooting Quasar เก่งกว่านะฮะ การ์ดใบนี้ยังทรงพลังไม่เท่า แต่เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มันดูหลากหลาย แล้วก็art card เนี่ยคือเท่สุดๆไปเลยนะฮะ โอ้โห ต่อมาใบที่ 14 แล้วนั่นก็คือ Dark Wing Dragon Black Feather นะฮะ หรือมังกรปีกทมิฬ Black Feather เจ้าของคนปัจจุบันก็คือโครนั่นแหละฮะ เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไป turn ละครั้งนะฮะ เมื่อคุณได้รับความเสียหาย สามารถส่งการ์ดใบบนสุดจาก deck ลงสุสานมากที่สุด 5 ใบนะฮะ เลือกได้ตั้งแต่ 1-5 เลย การ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 400 ต่อการ์ด monster ที่ถูกส่งลงสุสานด้วยเอฟเฟกต์นี้นะฮะ ผมเนี่ยชอบเอฟเฟกต์นี้มากเลยนะฮะ นอกจากว่า Black Feather Dragon เนี่ย คือของเดิมนะฮะ มันมีแต่เอฟเฟกต์ แบบโคตรแบบลดพลังโจมตีศัตรูแล้วก็มันเป็นแบบวางเคาน์เตอร์ลดพลังโจมตีศัตรูแล้วก็ลด life ฮะ คือมันใช้ในยุคนี้ไม่ได้ ถ้าหากเป็นอันนี้นะยังได้อยู่นะฮะ เพราะว่าไอ้มังกรปีกทมิฬ Black Feather เวอร์ชันของมังงะนะฮะ combo กับพวก Light Lord ได้ดีจริงๆนะฮะ สมมตินะฮะไม่ว่าคุณจะรับ damage จากอะไรก็ตามนะฮะ คุณสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้เลยก็คือ mill การ์ดมากที่สุด 5 ใบ โอ้โห ยังไงใครๆก็เลือก 5 ใบอยู่แล้วฮะ mill ไปเลย ไอ้ 5 ใบนั่นน่ะช่วยคุณได้แน่นอน deck mill deck Light Lord เนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือมังกรปีกทมิฬ Black Feather นะฮะ สามารถเข้าได้กับหลายๆ deck เพราะว่ามันไม่จำกัดพวก tuner ว่าจะเป็นตัวเฉพาะหรือว่า monster ที่ไม่ใช่ tuner เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเฉพาะสักตัวเลยนะฮะ สามารถเอาอะไรก็ได้มาจูนกันง่ายมากเลย ต่อมาก็จะเป็นใบที่ 15 นะฮะ นั่นก็คือ Moonflower Dragon Black Rose หรือมังกรบุปผาจันทรา Black Rose นะฮะ เจ้าของคนปัจจุบันก็คืออิซาโยอิอากินะฮะ เกิดจากการใช้ monster tuner 1ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1ตัวขึ้นไป ถ้าหากการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ หรือ monster level 5หรือมากกว่าถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงบนสนามอีกฝ่าย เลือก monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษของศัตรูนำกลับขึ้นมือได้ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของมังกรบุปผาจันทราแบล็กโรสได้ turn ละครั้ง ของเดิมนะฮะเรียกได้ว่าระเบิดตุ้มตามสนามเละในพริบตานะฮะ เป็นการ์ดที่นิยมสุดๆเลยในสมัยหนึ่ง แต่อันนี้กลับมาแบบนุ่มนวลนะฮะ นั่นก็คือค่อยๆเตะมอนที่อัญเชิญแบบพิเศษกลับขึ้นมือหรือ Extra Deck แทนนะฮะ แถมยังเปลี่ยนจากตัวเองที่เป็นธาตุไฟเป็นธาตุแสงอีกด้วยแม่นุ่มนวลจริงๆ ใบที่ 16 นะฮะ นั่นก็คือ Devil King Dragon Beelze หรือมังกรจอมมารเบลเซนะฮะ เจ้าของคนปัจจุบันก็คือ Lex Godwin ที่แย่งมาจาก Iju Insect ไปแล้วนะฮะ เกิดจากการใช้ monster tuner ธาตุมืด 1 ตัว กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 1 ตัวขึ้นไป ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ด ถ้าหากคุณได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับการ์ดใบนี้ หรือผลของการ์ดอีกฝ่าย การ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามความเสียหายที่ได้รับ พูดง่ายๆก็คือเบลเซมันไม่สามารถถูกทำลายได้เลยนะฮะ แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งถ้าหากเราได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้มันเกี่ยวข้องนะฮะ หรือผลของการ์ดอะไรก็ได้ที่แบบว่ามันเข้าเราโดยตรงอะ่ะ พลังโจมตีการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่เราได้รับ damage นะฮะ ดังนั้นจะปล่อยการ์ดใบนี้ไว้นานๆไม่ได้ เดี๋ยวมันจะพลังโจมตีเยอะเกินไปนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นใบสุดท้ายและใบที่ 17 นั่นก็คือ Devil King Super Dragon Belzeus นะฮะ หรืออภิราชันมังกรปีศาจเบลเซอุสนะฮะ เกิดจากการใช้ monster tuner ธาตุมืด 1 ตัว กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner 2 ตัวขึ้นไป ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้หรือว่าผลของการ์ด monster ตัวอื่นของเราจะไม่สามารถโจมตีได้ turn ละครั้งนะฮะ คุณสามารถเลือก monster ฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวที่หงายอยู่ ความเสียหายจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นจากการ์ดใบนี้ใน turn นี้จะเหลือครึ่งเดียวนะฮะ และเปลี่ยนพลังโจมตีของ monster ที่เลือกนั้นให้กลายเป็นศูนย์ หากทำสำเร็จเราจะได้ life point เพิ่มตามพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ตัวนั้น สรุปก็คือเบลเซอุสนะฮะสามารถทำให้ monster 1ตัวของคู่ต่อสู้นั้นพลังโจมตีเหลือศูนย์ได้ แถมเราเองนะฮะก็จะได้ life point ตามพลังโจมตีตั้งต้นของคู่ต่อสู้ที่เราลดลงนะฮะสมมุติว่าเอาเป็น FGD พลังโจมตี 5,000 ใช่ไหมฮะเราก็ลดมาเหลือศูนย์แล้วก็เอาพลังโจมตีที่ลดลงอ่ะก็คือ 5,000 เนี่ยมาเพิ่ม life point เราเยอะนะฮะเพียงแต่ว่าหากใช้เอฟเฟกต์นี้ไปแล้วนะฮะมันมีผลร้ายก็คือ Battle Damage ที่เบลเซอุสสร้างนั้นจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เราดูดเหลือศูนย์แล้วก็ 4,000 โจมตีเข้าไปแรงสุดที่สร้างได้ก็คือ 2,000 นะฮะ และข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือตราบเท่าที่เบลเซอุสยังอยู่บนสนามเรา monster ตัวอื่นบนสนามเราโจมตีไม่ได้นะฮะทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูแกร่งนะฮะแต่ว่าขาดความสามารถในการปิดเกมไวๆอย่างยิ่ง แม้จะทรงพลังก็ตามนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของเหล่า Duel Dragon นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลย เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ